สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งครับ เอฟ ซี พ่อเอกแม่น้อยครับ เอฟ ซี ช่องสบายสบาย Channel ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงหลังบ้านหอบฝันครับ ไถเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศข้างหลัง มาลุ้นกันว่าจะปลูกอะไรครับ มาลุ้นกันครับว่าจะปลูกอิหยัง สถานที่ กางเต็นท์ครับ พร้อมครับ กางได้เบิดเลย มาฮอดได้กางแน่นอนครับ ใกล้วันแล้ว วันนี้ก็สิบสี่แล้วครับ ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยครับ ใกล้ฮอดมื้อบุญมื้องานแล้วครับ ลมหนาวก็มาครับ วอยๆเลย ลมแฮงพร้อมครับมื้อนี้ ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ บัตรหมอลำ ล่วงหน้าครับ ตอนนี้ยังมีจำหน่ายอยู่เลยครับ ทักไปได้ที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ ตอนนี้ข่าวดีครับ คือบัตรตอนนี้มีลายเซ็นของน้องอุ๋งอิ๋งทุกใบครับ เพราะว่าน้องมาเซ็นให้ ตั้งแต่รอบวัน อ่า ที่สิบครับ ที่ว่าน้องกลับมาพักอยู่บ้านมื้อหนึ่งครับ ก็มีลายเซ็นน้องทุกใบครับ สามารถสั่งจองได้เลยครับ ติดต่อได้ที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ อินบ็อกซ์ข้อความหา พ่อเอกได้เลยครับ อ่า บัตรหนึ่งใบ ลุ้นรางวัลใหญ่เงินหนึ่งหมื่นบาทครับ สามารถทักไปได้เลยที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจบรรยากาศ ทางบ้านเพิ่นก็ทำข้างทางข้างฝั่งนี่เพิ่นก็ไถกันครับ เพิ่นสิปลูกอิหยังน้อ บรรยากาศ ยามมื้อแลง นี่ก็เข้ามาเฮ็ด ทีมส่งบัตรอีกคือเก่าครับ ทีมส่งบัตร ส่งบัตรมื้ออื่นครับ วันนี้เขามาจัดเตรียมครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ยามค่ำยามแลง บรรยากาศค่ำๆลมเย็นๆครับบ้านหอบฝัน ใกล้วันแล้วนะครับ พ่อแม่ เอฟ ซี มีผู้ใดคิดฮอดบ่น้อ บ้านหอบฝันบรรยากาศสิใกล้เข้ามาแล้วครับ ใจจดใจจ่อ มื้องานครับ นี่ นี่ก็มีฮอดเสียงว่าว เสียงว่าว อู้ ว่าวไฟว่าว บ่แม่นโดรนเด้ครับ ว่าวครับ นั่นคือไฟว่าวเด้ครับ บ่แม่นโดรน ว่าวติดไฟครับ อันนี้ก็ว่าวติดไฟพร้อม แบบ บ่แม่นโดรนเลยครับ โอ้ ท้องฟ้างามครับ ช่วงนี้ก็ สถานการณ์ช่วงนี้ตามก็ยัง บ่ทันได้ยินเสียงปืนครับ ช่วงนี้ยังเงียบ จากเบิ่งอีกครับ อยากลงไปเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านครับ รู้รู้รู้ดีขึ้นแล้วนะครับเด้อพ่อแม่ เอฟ ซี เอาอันนี้ออกแล้วเนาะประดา อันตู้รู้นี่ไหม แผลมันแห้งแล้วตัวนี้เนาะ บ่ โนแข็งแรงแล้ว ตู้รู้แข็งแรง เดี๋ยวไปปิดอันนี้ไปก่อน บรรยากาศยามมื้อแลง ปาดลม โดโด ออกมาบึง อย่าลืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับครับ บัตรหมอลำยังมีจำหน่ายอยู่เลยครับสามารถสั่งจองได้ที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับสั่งได้เลยครับ แต่พิเศษนะจ๊ะน้อยครับรอบนี้บัตรหมอลำทุกใบจะมีลายเซ็นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพราะว่าน้องในเส้นที่ใหม่ตั้งแต่มือมาพักวันที่สิบครับ พร้อมจัดส่งครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์รหัสไปรษณีย์ครับ สั่งมาได้เลยครับติดต่อได้ที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ บรรยากาศยามแลงลม ชวอยชวอย บรรยากาศมองจอดรถก็หลายขึ้นแล้วครับมองกลางเต็นท์ก็หลายครับ บรรยากาศบ้านหอบฝัน ยามแลงๆครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ครับเรื่องบัตรครับ ปิดรับวันที่ยี่สิบธันวานะครับบัตร หมอลำครับ ให้สั่งเข้ามาได้เรื่อยๆครับตกหล่นยังไงก็ทักได้ที่เพจพ่อแม่อิงแฟนเพจได้เลยครับเด้อขันว่ายังไม่ทันได้รับครับ อ่ามื้อนี้ก็จะมีส่งอีกชุดหนึ่งครับอ่าถ้ารุ่นอีกชุดหนึ่งนะครับเด้อ ชุดหนึ่งส่งมืออื่นครับ ส่งพรุ่งนี้ วันนี้ดำเนินการแพ็คส่งนะครับ แล้วก็พอกันไหมคลิปหน้าครับ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากครับ อย่าลืมครับงานวันที่สามสิบธันวาคมครับหมอลำปะทะ หนังครับ ที่บ้านหนองคูครับวันที่สามสิบบัตรหมอลำก็ยังมีจำหน่ายอยู่ครับทักไปได้ที่พ่อแม่หญิงแฟนเพจครับ สามารถทักไปได้เลยพ่อเอกรอตอบอยู่นะครับตกหล่นยังไงก็ทักถามพ่อเอกได้ครับเช็คได้ครับกับพ่อเอก ว่าตัวใดว่าท่านได้รับส่งหรือยังครับเช็คกับพ่อเอกได้ครับ อ่าตอนนี้บัตรก็พร้อมส่งครับลายเส้นก็ ดีเอ่อรอบนี้จะมีลายเส้นนะครับรอบที่สองรอบที่สามครับ ก็จะมีลายเซ็นของน้องอุ๋งอิ๋งครับตั้งแต่น้องมาเซ็นไว้วันที่สิบเด้อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ สาวมาเซ็นไว้หรือ งานครับไกลๆที่ใดครับที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงครับสามารถ ไปซื้อได้ที่หน้างานกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อเอกได้เลยครับถามแม่หน่อยได้เลยครับหน้างานครับว่ามีบัตรจำหน่ายบ่ครับ พร้อมให้น้องเซ็นได้หน้างานเลยครับ สามารถสอบถามพ่อเอกได้เลยครับ ผู้ใดตกหล่นยังบ่ทันใดครับ ก็ทักไปได้ที่พ่อแม่มีแฟนเพจคือกันครับผม ติดต่อสอบถามบัตรก็เฮ็ดบุญก็ถามได้ที่พ่อแม่มีแฟนเพจครับ ร่วมทำบุญร่วมสนับสนุนบัตรหมอลำครับ บัตรทุกดวง บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับ คือ เป็นเจ้าภาพนำกันครับ เจ้าภาพผ้าป่านำกันครับ ในวันที่ สามสิบธันวาครับ จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม อ่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ